ทุกคนเซิร์ฟโดนลักแล้ว สวัสดีครับผมชาครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Crypto Bomb นะครับ แล้วได้มีการอัปเดตใหม่ครั้งล่าสุดมาแล้วนะครับ เนื่องจาก dev กลับมาทำงานแล้ว เราเล่นนะครับ เราไม่โดนบอกรักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงหรอกครับ แต่ว่าเราโดนปิดเซิร์ฟ 24 ชั่วโมงนะครับ What the fuck อะไรวะ อยู่ๆมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ปิดไปเลย 24 ชั่วโมง ไอ้เสือเข้าไม่ได้ แต่ข่าวดีนะครับตึ้ง เหรียญขึ้นนะครับ เหรียญขึ้นนะครับมาดูกราฟกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะจ๊ะ โอเค เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมนี่ไอ้ตรงเนี้ย นะครับ มันได้ลงมาถูกไหมแล้วมันก็ยึกยึกตรงนี้นะครับ นี่ยึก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 ตรงนี้แล้วมันก็ตกลงไปนะครับ มันคือ pattern มันเป็น pattern นะครับ นี่มันเป็น pattern อันนี้ ก็แน่นอนนะครับ มันตกลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตกไปเฉยๆนะครับ มันไม่ได้ตกแบบตกไปเลยนะครับ มันตกแล้วมันมีการดีดตัวนะครับ น่าจะมาจากทางด้านนี่นะครับ แนวรับตรงนี้นะครับเขาน่าจะดีดตัวเพราะแนวรับตรงนี้นะครับนะ คนที่ซื้อเหรียญไปนะ พอดีดตัวเสร็จปุ๊บขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 53 ประมาณนั้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ขึ้นประมาณน่าจะ 55 เลยนะครับ ขึ้น 55 นะครับ แล้วก็มีการเทขายลงมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นวาฬนะวาฬเกยตื้นนะวาฬเกยตื้น ชาวประมงจะรู้ความรักได้ยังไง อะไรเงี้ยนะครับ ตกแม่งเลยฉัน ตกมาแล้วนะครับ ซึ่ง มาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นกราฟแบบไหนนะครับ มันจะขึ้นไปอีกไหม หรือว่ามันจะเป็น pattern แบบเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเป็น pattern แบบเดิมนะครับนะ หรือว่าอาจจะมีการขึ้นไปก็เป็นไปได้นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คืออันนี้นะครับ มันเป็นขาขึ้นครับนี่ <laughs> มันเป็นขาขึ้นนะจ๊ะ มันขาขึ้นนะจ๊ะ เป็นขาขึ้นนะจ๊ะ ตอนนี้กราฟขึ้นนะจ๊ะ มาดูกันนะครับว่าการอัปเดตของ dev ในครั้งนี้นะครับ จะส่งผลอะไรต่อกราฟบ้างนะครับ ถ้าอัปเดตดี ถ้ามันไม่ nerf <laughs> ถ้ามันไม่แอบ nerf นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอัปเดตมาครั้งเนี้ยเราแม่งลื่นอ่ะ ตอนอันนี้คือการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับ maintenance นะครับ ก็คือการอัปเดตแบบตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ อาจจะเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาให้เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับ ถ้ามันทำให้ลื่นขึ้น bug น้อยลงอะไรอย่างงี้นะครับ กราฟก็มีสิทธิ์ขึ้นแน่นอนนะครับนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นตรง 1.3 ได้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ นะ ใครที่เข้าตรง 1.3 ก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ก็ฟันธงไม่ได้ครับ เพราะว่ากราฟมันเพิ่งผ่านไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่าหลังอัปเดตนี้มันจะส่งผลอะไรต่อกราฟบ้างนะจ๊ะ เอาเป็นว่าขอบอกเลยนะ ขอพูดจากใจเลยนะ เหี้ยอึดเกิน อึดเกิน บอมอะอึดเกินนะครับ ถามว่าอึดทำไมนะครับ โอ้โห ขึ้นมาขนาดนี้ได้นี่ก็คือแบบ มันทะลุแนวต้านไปแล้วนะ มันทะลุแนวต้านที่ควรจะเป็นไปแล้วนะ คือมันทะลุไปเลยนะครับ อ่ะ แนวต้านที่ผมตีไว้นี่ก็ประมาณน่าจะประมาณตรงนี้เลยนะคือแบบ คือมาตรงนี้ก็เก่งแล้วอ่ะมาตรงนี้หรือแบบลงมาอย่างนี้ก็เก่งแล้วอันนี้ทะลุไปเลยนะครับแต่ก็โดนทุบลงมา ก็มาอยู่เดลต้ากูพอดีเลย <laughs> วายนะครับก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าเดฟมันจะทำยังไงเกมนี้นะจ๊ะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเอ้ยมาอวด ผมไม่รู้นะครับว่าของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับนี่ ใครที่ ดูคลิปผมอันแรกเลยนะครับจะมีสอนคำนวณนะครับว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่กี่เหรียญต่อวันนะครับนี่จาก Bomb Simulator ตรงนี้นะครับ ดูของผมนะครับ เอ้าไอ้เหี้ยลดเหลือ2เหรียญ ไอ้เหี้ย ปกติได้3ลดเหลือ2ส้นตีน โอเคนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย